แน่ละจะมีคนบริจาคหนังสือมากขึ้นอ่านมากขึ้นหรือไม่เราไม่ทราบ เพราะว่าตลอดเวลาตั้งหลายสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยพยายามทำสถิติว่าคนไทยอ่านหนังสือเท่าไหร่จริงๆหอสมุดแห่งชาติไม่เคยมีตัวเลขเลยว่าใครยืมหนังสือออกไปเพราะว่ายืมหนังสือออกไม่ได้จากหอสมุดแห่งชาตินั่นประการหนึ่ง อันตรายก็คือว่าหลายๆประการทีเดียวคือหนึ่งเด็กจะมีหนังสือกองอยู่เต็มเลยในห้องสมุดโดยที่ไม่รู้ว่ามันดีหรือมันเลวนะครับประการที่สองก็คือว่าจะเป็นช่องโหว่ให้นักการเมืองอาศัยวิธีอย่างนี้แหละโฆษณาชวนเชื่อตัวเองด้วยการพิมพ์หนังสือแล้วก็ให้ญาติโกโหติกาหรือให้บริษัทของตัวเองซื้อไปบริจาค ต่อไปนี้จะมีหนังสือซึ่งพิมพ์เข้าไป โยนเข้าไปในโรงเรียนต่างๆในห้องสมุดต่างๆแต่เป็นโฆษณาสินค้าเสียเป็นส่วนใหญ่แล้วก็แทรกโฆษณาสินค้าแทรกแฝงหรือไม่แฝงหรือเปิดเผยหรืออะไรก็ตาม แต่คนที่พิมพ์หนังสือประเภทนี้เนี่ยจะได้หักภาษีด้วยเหมือนกันเพราะว่าใช้วิธีเป็นหนังสือบริจาคเพราะฉะนั้นผลเสียมันใหญ่หลวงมาก ในอนาคต นี่คือปัญหาใหญ่ในอนาคตอีกสักประมาณ10 ปี 20 ปีข้างหน้าเราต้องมองออกไปให้ไกลคือเวลาเราพูดเรื่องหนังสือเนี่ยเราอย่ามองดูเพียงแต่ว่ามีหนังสือเยอะคนอ่านเยอะ ไม่ใช่หนังสือเยอะนั่นน่ะหนังสือดีหรือเปล่า หนังสือถูกต้องหรือเปล่าหนังสือที่มันเหมาะแก่วัยหรือเปล่า
อย่าลืมนะครับว่าหนังสือเปลี่ยนแปลงโลก เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งรัฐบาล เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งระบบการปกครอง
เรื่องเขียนหนังสือเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กนะครับถ้าเผื่อว่าผมเขียนหนังสือได้สักปีหนึ่งสองเล่มสามเล่มมันก็แค่นั้นเองแต่ว่าผมกำลังมองเห็นอยู่ว่าไอ้เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มากมันไม่มีประโยชน์หรอกที่ผมจะพิมพ์หนังสือของตัวเองออกมาสัก5 เล่ม10 เล่มในปีหนึ่งแต่ประเทศชาติชิบหายไปต่อหน้าต่อตา ลองช่วยกันคิดสักนิดหนึ่งอย่าคิดเพียงแต่ว่าเราจะขายหนังสือ แต่ถ้าเผื่อว่าเราขายหนังสือได้เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแต่ประเทศชาติฉิบหายเนี่ยมันก็คงจะไม่คุ้มกันหรอก
นักการเมืองต่อไปนี้เวลาจะหาเสียงไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะให้บริษัทตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วให้ใครก็ได้สักคนหนึ่งญาติโกโหติกา ผลิตหนังสือพิมพ์หนังสือ แล้วมีนักเขียนสักคนหนึ่งเขียน บรรยายสรรพคุณความดีต่างๆของนักการเมืองคนนั้นในรูปอัตชีวประวัติหรือในรูปสารคดีหรือในรูปอะไรก็ตามที่เป็นหนังสือ แล้วไปวางตลาดนิดๆหน่อยๆแต่มีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทของนักการเมืองไปซื้อหนังสือจำนวนนั้นแหละบริจาคไปตามโรงเรียนต่างๆท้ายที่สุดก็กลายเป็นว่าการโฆษณาหาเสียงของนักการเมืองคนนั้นไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเพราะว่าญาติโกโหติกาที่ซื้อหนังสือไปบริจาคนั้นน่ะได้หักภาษีคืน 200% รัฐบาลไม่ยอมเข้าใจว่าไอ้ระบบหนังสือสาธารณะมันคืออะไร รัฐบาลมองแต่ว่าไอ้ ไม่มีเงินซื้อหนังสือบริจาคหรือประมูลหนังสือใครให้ราคาถูกก็ซื้อหนังสือดีเลวยังไงไม่รู้คือปัญหาหลายคนพูดว่ามันมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น เราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกถ้าเผื่อว่าผู้นำของรัฐบาลหรือตัวรัฐบาลเองไม่เข้าใจว่าปัญหาเรื่องการอ่านและระบบหนังสือมันคืออะไร และท้ายที่สุดเนี่ยประเทศไทยจะแย่มากแย่แย่จริงๆ ต้องไม่ลืมว่าการจัดการเรื่องการอ่าน และจัดการหาหนังสือให้เกิดการอ่าน เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่
พูดอะไรไม่ได้เลยครับ
เดินหน้าไม่ได้
พูดอะไรไม่ได้ ผมพยายามยกตัวอย่างให้ชัดเจนที่สุดก็คือว่า ถ้าผมมีสวนหน้าบ้าน ผมจ้างคนสวนมาทำสวน
ค่ะ
หน้าที่ของคนสวนคือทำสวน แต่ถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าคนสวนนอนกระดิกเท้าสูบบุหรี่ ผมก็ต้องบอกว่าคุณไม่ทำหน้าที่ของคุณ คุณต้องไปทำสวนนะไม่ใช่มานอนสูบบุหรี่นะทีนี้วิธีคิดของคนทั้งหลายบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเอง ผมให้เงินเดือนคนสวนให้นอนสูบบุหรี่แล้วผมไปทำสวนเองอย่างนั้นหรือ ในเมื่อผมมีรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะจัดการเรื่องหนังสือและการอ่านว่ารัฐบาลต้องทำจะบอกว่าเอกชนเป็นคนทำไม่ได้ เรากำลังจะไปแย่งหน้าที่ของรัฐบาลโดยที่เราไม่รู้ตัว รัฐบาลไหนก็ตามที่เข้ามาบริหารประเทศ สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบก็คือ พัฒนาสมองสติปัญญาของคนในชาติของตัวเองให้ดีขึ้น และกระบวนการนั้นก็คือการอ่านและระบบหนังสือสาธารณะ เพราะอย่าไปคิดว่าเอกชนช่วยกันคิดแทนรัฐบาลไม่ได้ ไม่ได้ และท้ายที่สุดรัฐบาลก็บอกเออดีก็ทำไปสิ
อยากเห็นรัฐบาลคิดไกลกว่าหนึ่งก้าวคิดให้มากกว่าที่จะหาเสียงสำหรับคราวหน้า คิดสำหรับประเทศชาติโดยรวม คิดอย่างละเอียดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าจะเล่นกับเรื่องหนังสือเล่นกับเรื่องสติปัญญาเล่นกับเรื่องการอ่านของคนในชาติจะต้องคิดมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด และถ้าเผื่อว่ายังคิดอยู่แค่นี้ คิดอยู่เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีงบประมาณซื้อหนังสือก็ขอให้คนบริจาค ก็ขอให้คิดต่อไปเถิดว่าหลังจากนี้อีก10 ปีข้างหน้า พวกคุณทั้งหลายที่เป็นรัฐบาลเนี่ยจะถูกสาปแช่งจากคนรุ่นนั้น เพราะว่าในยุคนั้นน่ะจะวุ่นวายที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับตาลปัตรไปหมด
หนังสือต่างๆจะประเดประดังกันไปยังห้องสมุดโรงเรียนต่างๆโดยที่ไม่มีใครคัดเลือก ผมยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเราไปทำงานวิจัยระบบหนังสือหมุนเวียนในมัสยิด เราเพิ่งกลับมาจากจังหวัดกระบี่เมื่อวันซืนนี้เองไปทำงานวิจัยหนังสือหมุนเวียนมัสยิดเพื่อที่จะตอบคำถามแก่รัฐบาลว่าถ้าบริจาคหนังสือเสรีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉิบหายคือคำตอบ ประเทศนี้จะฉิบหายในเวลาไม่เกิน10 ปีเพราะนักการเมืองย่อมจะต้องพิมพ์หนังสือแจกไปตามโรงเรียนต่างๆเพื่อหาเสียงให้แก่คนของตนโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยเพราะนักการเมืองพิมพ์หนังสือว่าจ้างโรงพิมพ์พิมพ์หนังสือญาติของนักการเมืองมีสิทธิ์ที่จะไปเบิกจากภาษีที่บริจาคไปโดยไม่มีชื่อของนักการเมืองเลยแต่หนังสือเหล่านั้นจะไปถึงมือเด็กและเป็นเครื่องมือหาเสียงดีที่สุด มากกว่านั้น เรามีนักการเมืองคนหนึ่งที่เลวทรามมากแต่ปรากฏว่าในหนังสือซึ่งไปจ้างพิมพ์ที่โรงพิมพ์ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วให้ญาตินักการเมืองซื้อไปบริจาคนักการเมืองไม่ต้องยุ่งอะไรเลยนะอยู่ข้างนอกเลยนะลอยตัวเลยนะ เอาไปบริจาคนักการเมืองนั้นดีในสายตาของเด็ก อย่าลืมว่าการเมืองหาเสียงจากเด็กนี่ง่ายที่สุดและได้ผลดีที่สุด
ถามว่าถ้าเผื่อว่า ผู้มีเจตนาดีแต่จิตใจร้ายทั้งหลาย นำหนังสือไปบริจาค ตามโรงเรียนต่างๆและหนังสือนั้นมันสอดไส้ไปด้วยอะไรก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ใครจะเป็นคนดูแลควบคุมใครจะเป็นคนกลั่นกรองใครจะเป็นคนเลือกสรร บรรณารักษ์ในห้องสมุดโรงเรียนในประเทศไทยในชั้นประถมที่มีอยู่ประมาณเกือบ 40,000 แห่ง 30,000 กว่าแห่งไม่มีบรรณารักษ์ในโรงเรียนแล้วหนังสือบริจาคโครมตูไปและเด็กมันจะเลือกอะไร ถ้ามันมีของดีหมดมันก็ดีไปเด็กหยิบชิ้นไหนมันก็เป็นของดีแต่ถ้ามันเป็นของชั่ว 50% ล่ะเกิดอะไรขึ้น
นโยบายนี้มันมีช่องโหว่ที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้มากมายมหาศาลนะครับมหาศาลทีเดียว มหาศาลถึงขนาดที่เราจะต้องสูญเสียแผ่นดินก็ได้ในอนาคตด้วยการบริจาคหนังสือเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะบริจาคหนังสือเช่นถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ปรารถนาดีหรือปรารถนาชั่วปรารถนาร้ายบริจาคหนังสือแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าประเทศไทยมันเลวอย่างนั้นรัฐบาลเลวอย่างนี้ระบบการปกครองของเราชั่วอย่างนั้นอย่างนี้ ซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆภายในเวลาไม่ถึง10 ปีท้ายที่สุดมันก็เกิดอาการกระด้างกระเดื่องขึ้นมาเหมือนที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอียิปต์
คำถามก็คือว่าขณะนี้ตลาดหนังสือยึดครองไปด้วยอะไร แล้วหนังสือที่มีสาระวรรณกรรมที่ดี อย่างที่ท่านทั้งหลายพยายามทำนั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนและกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาดมวลโดยรวมเราไม่มีใครมาช่วยคิดเรื่องเหล่านี้ ทุกครั้งที่ไปเจอรัฐบาลก็อย่าคิดเพียงแต่ว่าถ้าเผื่อรัฐบาลป้อนอะไรให้เล็กน้อยเช่นโครงการบริจาคหนังสือนี่นะสำนักพิมพ์ทั้งหลายที่พวกเราก็เป็นเจ้าของอยู่เราเห็นว่าก็ดีนะเป็นโอกาสนั้นดีแต่ขอให้มองไปไกลกว่าก้าวข้างหน้าหนึ่งก้าวมากกว่านั้นมองไกลออกไปอีกว่าไอ้ฉิบหายที่มันกับดักอยู่นั่นน่ะมันจะส่งผลต่อเราหรือเปล่า
ช่วยกันนะครับช่วยกันทั้งนักเขียนทั้งบรรณาธิการทั้งผู้อ่านทั้งท่านทั้งหลายที่เกี่ยวข้องอยู่กับวงการหนังสือ ขอให้เราช่วยกันอย่ามีเป้าหมายในชีวิตว่าเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อศูนย์สิริกิติ์ คงเข้าใจนะครับว่าผมแปลว่าอะไร แต่จงมีชีวิตอยู่เพื่อการอ่านของคนทั้งประเทศในต่างจังหวัดด้วย ทุกวันนี้คนในวงการหนังสือมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะไปศูนย์สิริกิติ์ หมดทุกคน ช่วยกันหน่อยครับขอบคุณมากครับ